คิดเอาเองก็แล้วกัน อมตะตำนานนิยายจากปลายปากกาของ พันตำรวจตรี ประชา พูนวิวัฒน์ ผมนอนแก้ผ้าเหงื่อโซมกายอยู่บนเตียงทั้งที่ภายในห้องเย็นฉ่ำเพราะเครื่องปรับอากาศก็จะไม่ให้เหงื่อโชกได้ยังไงล่ะครับในเมื่อเพิ่งเสร็จธุรกิจเริงสวาทกับสาวน้อยเนื้อนิ่มนางหนึ่งที่นอนหลับตาพริ้มหายใจละรวยอยู่ข้างๆกำลังคิดจะเอื้อมมือไปหยิบบุหรี่รสอเมริกันมาสูบก็ได้ยินเสียงกริ่งโทรศัพท์ในห้องอาหารดังกังวานจึงรีบกระวีกระวาดลุกขึ้นคว้าผ้าขนหนูมาพันท่อนล่างกันอุจาดตาแล้วลงจากเตียงเปิดประตูห้องนอนเดินไปที่บาร์พลางนึกด่าไอ้มนุษย์คนที่โทรมารบกวนตอนดึกๆดื่นๆกงจักรสิงห์เพชรพูดผมกรอกเสียงลงในกระบอกโทรศัพท์อย่างอารมณ์ไม่ค่อยดี
กำลังทำอะไรอยู่นักสืบ
ทางปลายสายถามใครวะ
พันตำรวจตรีมนัสมีเดช
โถไอ้สันดานผมด่ามันเพราะถือว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเสือกปลุกกูทำไมวะ
มาเจอกูหน่อย
ที่ไหน
บ้านคุณสุริยันนักธุรกิจชื่อดังไง
รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยเมื่อได้ยินชื่อนี้ มีเรื่องอะไรวะ
ฆาตกรรม
ผมสะดุ้งเฮือกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกู
เออนะถ้ามึงไม่มาแล้วก็พรุ่งนี้คอยรับหมายจับ
ว่าแล้วมันก็วางหูโทรศัพท์ผมก้าวเข้าห้องนอนคว้ากางเกงมานุ่งใครโทรมาคะกงจักรสาวน้อยบนเตียงถามตำรวจอะรีบแต่งตัวกลับบ้านเธอลุกขึ้นนั่งอะไรกันคะเรื่องสำคัญมากพรุ่งนี้คุณต้องไปหาฉันนะครับ ผมจูบแก้มเธอทีหนึ่งขณะใส่กระดุมเสื้อแล้วรีบสวมรองเท้าก่อนออกจากห้องวิ่งไปขึ้นรถที่จอดอยู่ในโรงรถครู่เดียวก็ขับลันซ่าสปอร์ตมุ่งตรงไปยังบ้านนายสุริยันนักธุรกิจโฆษณาสินค้าชื่อดังของเมืองไทย ตึกหลังนี้ปลูกบนเนินเตี้ยๆในที่ดินไม่ต่ำกว่า1 ไร่ขณะที่ผมไปถึงมีรถวิทยุกองปราบปรามและรถจี๊ปตำรวจท้องที่จอดอยู่ก่อนแล้วพลตำรวจคนหนึ่งยกมือห้ามเมื่อเห็นผมก้าวขึ้นบันไดทำท่าจะเข้าไปในห้องรับแขก
หรือเป็นใคร
เขาถามช่างอัวนะ
มาทำไม
ธุระสิวะเขาจ้องหน้าผมเขม็ง
คนภายนอกห้ามเข้า
นายหรือเรียกอัวมา
หรือชื่ออะไร
กงจักรสิงห์เพชร
ออกครับขอประทานโทษครับ
จะเบ่งก็ดูตาม้าตาเรือบ้างสิวะทีหลังอะเขาชิดเท้าตะเบะแต่พลางบอก
สารวัตรมนัสอยู่ในห้องเขียนหนังสือด้านโน้นครับ
ผมเดินผ่านห้องรับแขกไปสู่ห้องนั้นด้วยความจัดเจนรู้ทางเพราะเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้วมนัสมีเดชกำลังปรึกษาหารืออยู่กับร้อยตำรวจโทในเครื่องแบบคนหนึ่งผมคิดว่าคงเป็นนายร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจเจ้าของท้องที่นอกจากนี้ยังเห็นผู้หญิงสาวสวยรูปร่างเพรียวลมยืนหน้าเศร้าดวงตาทั้งสองข้างแดงก่ำเพราะเพิ่งผ่านการร้องไห้มาหยกหยกศพนายสุริยันนอนแผ่หลาใกล้โต๊ะทำงานที่ตั้งอยู่ด้านซ้ายของห้องมองดูแวบเดียวก็รู้ว่าเขาตายเพราะถูกตีหน้าผากอย่างแรงจนกะโหลกศีรษะแตกเลือดปนมันสมองไหลจากบาดแผลแลดูน่าสยดสยองข้างๆศพมีพระพุทธรูปทองเหลืองปางห้ามญาติสูง1 ศอกวางอยู่ในลักษณะที่ใครคนใดคนหนึ่งเจตนาโยนลงบนพื้นห้องหลังจากใช้องค์ท่านเป็นศาสตราวุธทำร้ายเจ้าของบ้านจนถึงแก่ความตายแล้ว มนัสเห็นผมเดินเข้ามาก็ทักทาย รวดเร็วดีจริงไอ้เสือ ร้อยตำรวจโทและผู้หญิงคนนั้นหันมามองเกือบพร้อมกันผมนึกไม่ออกว่าเคยเห็นหน้าเธอที่ไหนมาก่อน นี่คุณโฉมเฉลาคู่มั่นผู้ตายมนัสแนะนำให้รู้จักผมกงจักรสิงห์เพชรครับเธอยกมือไหว้สวัสดีค่ะ กรุณาไปอยู่ในห้องรับแขกสักครู่มนัสบอกโฉมเฉลาผมมีธุระพูดกับนักสืบใหญ่เป็นการส่วนตัวสักครู่ครับ เมื่อเธอออกไปแล้วเขาก็เล่นงานผมทันที มีชื่อมึงพัวพันในคดีนี้ผมขมวดคิ้วเฮ้ยมนัสชี้ไปที่โต๊ะทำงานตัวนั้นสุริยันเขียนไว้ในปฏิทินว่านัดให้มึงมาพบที่นี่วันนี้เวลา ทุ่มหนึ่ง ผมถอนหายใจโล่งอกใช่เพราะเขาจะจ้างกูเกี่ยวกับอะไรให้เป็นบอดี้การ์ดคอยคุ้มกันขณะเขาทำงานซึ่งเมื่อ6 เดือนก่อนกูเคยรับจ้างมาแล้วครั้งหนึ่งทำไมสุริยันต้องจ้างมึงเขาอ้างว่าผลประโยชน์ที่ได้รับจากลูกค้าเป็นเงินเรือนแสนมึงหมายถึงค่าโฆษณาสินค้าเออไม่น่าเชื่อสมัยนี้สินค้าทุกชนิดก็ต้องทุ่มค่าโฆษณาจึงจะขายดีสิวะ มนัสพยักหน้าหงึกงึก แล้วคืนนี้ทำไมมึงไม่มาตามนัดกูติดธุระสำคัญผมนึกถึงกลิ่นเนื้อฉุนๆของผู้หญิงบนเตียงนอนก่อนตอบยิ่งกว่าเงิน 5,000 บาทที่สุริยันจ่ายให้เว้ยประเด็นนี้คุณสงสัยอะไรอีกไหมมนัสหันไปถามร้อยตำรวจโทที่ยืนฟังอย่างสงบไม่มีครับถ้าอย่างนั้นช่วยชี้แจงให้สารวัตรใหญ่และผู้กำกับของคุณทราบไว้ด้วยว่าขณะเกิดเหตุกงจักรไม่ได้อยู่ที่นี่มึงเป็นสารวัตรกองปราบ ผมตั้งแง่กับมนัส เสือกมายุ่งคดีนี้ทำไมวะ ก็คุณโฉมเฉลาโทรศัพท์แจ้งเหตุไปที่กูนี่ว่าหมายความว่ามึงต้องทำงานร่วมกับตำรวจท้องที่เดี๋ยวนี้ใช่แต่ถ้าผู้ใหญ่สั่งระงับก็ต้องวางมืองั้นกูกลับยังไม่ได้มีอะไรอีกวะมึงต้องช่วยสืบคดีนี้ด้วยสิฐานะที่เคยมีธุรกิจพัวพันกับผู้ตายมาก่อน ผมรีตาจ่ายเท่าไหร่ส้นตีนมันกล่าวหนักแน่นการกุศลเว้ยตกลงผมรับคำอย่างง่ายดายเพราะมีเหตุผลอย่างหนึ่งซึ่งยังบอกใครไม่ได้ต้องการรู้อะไรมั่งใครเป็นคนพบศพโฉมเฉลามาที่นี่ตอน5 ทุ่มเห็นประตูรั้วหน้าบ้านเปิดอยู่เลยเข้ามาสำรวจดูก็พบสุริยันนอนตายลักษณะนี้ ผมพยักหน้าช้าๆพลางกล่าวขอสัมภาษณ์เธอหน่อยก็เอาสิมนัสและผมพากันเดินเข้าไปในห้องรับแขกพบโฉมเฉลานั่งหน้าเศร้าอยู่บนเก้าอี้นวมจึงทรุดตัวลงบนโซฟาแล้วมนัสก็บอกกับเธอว่า กงจักรรับปากกับผมจะช่วยตำรวจคลี่คลายคดีนี้ขอบพระคุณค่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องให้รายละเอียดทุกอย่างโดยไม่ปิดบังค่ะเรื่องมันเป็นยังไงครับผมถามทันที คืนนี้คุณสุริยันนัดคุณชิงเชาวิสิตวงศ์เจ้าของผงซักฟอกที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยมาทานอาหารค่ำที่ฉันทราบเพราะเขาบอกให้ช่วยสั่งกับข้าวจากร้านอาหารใกล้ๆมาเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานบ้านนี้ไม่มีคนครัวหรอครับสุริยันเป็นคนจู้จี้และเจ้าระเบียบชอบอยู่ตามลำพังจึงจ้างคนมาซักผ้าและทำความสะอาดในตอนเช้าและให้กลับตอนเย็นส่วนอาหารเขาออกไปทานนอกบ้านทุกวันหมายความว่าผู้ตายนอนบ้านนี้คนเดียวเธอพยักหน้าใช่ค่ะคุณมาถึงที่นี่กี่โมงครับประมาณ 3 ทุ่มครึ่งค่ะแล้วทำไมไม่ร่วมรับประทานอาหารด้วยเพราะสุริยันบอกว่าต้องการพูดธุรกิจกับแขกผู้มีเกียรติตามลำพังตอนที่มาถึงคู่มั่นคุณกำลังทำอะไรคุยกับคุณชิงเชาอยู่ในห้องทำงานค่ะ
สารวัตรครับ
จ่านายสิบตำรวจคนหนึ่งเข้ามาทำความเคารพขัดจังหวะการสอบปากคำมนัสหันควับ
มีอะไรวะแพทย์โรงพยาบาลตำรวจมาตรวจศพครับพาเขาไปห้องนั้นสิเซอร์ครับ
เมื่อจากกองปราบออกไปแล้วผมจึงถามชมเฉลาอีกครั้งคุณได้ยินคำสนทนาระหว่างสองคนนั้นบ้างไหมเธอสั่นหัวฉันนั่งรอเขาอยู่ที่เก้าอี้ตัวนี้ประมาณ10 นาทีคุณเอกสิทธิ์ก็มาใครกันอีกเจ้าหน้าที่แผนกถ่ายภาพยนตร์ทำโฆษณาของสุริยันค่ะกินเหล้าเมาแปะมาเลยทีเดียวพอมาถึงก็พูดรวนสุริยันต่อหน้าคุณชิงเฉารวนเรื่องอะไรพูดทำนองว่าสุริยันเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทองจึงไม่อยากร่วมงานด้วยอีกแล้วและขอร้องให้สุริยันซื้อหุ้นทั้งหมดของเขาในบริษัทมีอยู่เท่าไหร่ดูเหมือน 25% ค่ะแล้วคุณมั่นคุณว่าไงก็บอกให้กลับไปก่อนเอาไว้พูดกันที่สำนักงานวันพรุ่งนี้แล้วเอกสิทธิ์ยอมไหมฉันไม่อยากเห็นเขาทะเลาะกันเลยต้อนเอกสิทธิ์ออกจากบ้านเรียกแท็กซี่ให้กลับไปแล้วก็พอดีน้องสาวสุริยันเข้ามาหลังจากบิดามารดาเสียชีวิตไปแล้วสุริยันก็เหลือญาติสนิทเพียงน้องสาวคนนี้เท่านั้น ผมจุดบุหรี่สูบพ่นควันโขมงก่อนถามเธอมาทำไม มาเอาพระประจำวันที่ได้จากวัดแห่งหนึ่งที่เชิญเธอไปร้องเพลงการกุศลเก็บเงินสร้างโบสถ์ค่ะองค์ที่คนร้ายใช้ตีสุริยันใช่ไหมค่ะสุริยันเกิดวันจันทร์เหรอครับใช่ค่ะแต่เขาไม่สนใจพระพุทธรูปองค์นี้เลยแม่น้องสาวจึงตั้งไว้หลังตู้เซฟข้างโต๊ะทำงานแล้วเธอกลับไปเลยหรือไงผมซักอีกยังค่ะเธอขอดื่มเหล้าครีมเดอเมนเต้ถ้วยหนึ่งเพราะเป็นหวัดต่อจากนั้นสุริยันก็ดึงตัวเธอมาคุยกันในห้องนี้ตามลำพังปล่อยให้ฉันคุยกับคุณชิงเชาในห้องทำงานไปพลางๆก่อนเขาพูดเรื่องอะไรคุณได้ยินไหมทะเลาะกันเสียงดังลั่นจับใจความได้ว่ายายจันทิลานั้นขู่จะฆ่าพี่ชายถ้าขืนพูดแบบนี้อีกแล้วก็กระทืบเท้าปึงปังออกจากบ้านไปเลยค่ะ
บ้านเธออยู่ไหน
มนัสถามพลางควักสมุดพกกับปากกาออกมาเตรียมจดบันทึกเธอเช่าแฟลตรวมกับเพื่อนนักร้องหลายคนค่ะชมเฉลาชี้แจงก่อนบอกตำบลที่อยู่โดยละเอียดซึ่งแฟลตแห่งนี้ผมก็รู้จักดีเพราะอยู่ไม่ห่างไกลจากบ้านสุริยันเท่าใดนักผมรู้กระทั่งหมายเลขโทรศัพท์ซะด้วยสิมนัสจดยิกทีเดียวเมื่อเสร็จแล้วก็เงยหน้าขึ้นกล่าว
สุริยันคุณโกรธน้องสาวมากสิครับ
แน่สิคะหน้าบึ้งจนทำให้คุณชิงเชาไม่สบายใจที่เห็นพี่น้องทะเลาะกันเลยลากลับฉันก็เลยถือโอกาสออกไปพร้อมกับเขาหลังกระซิบบอกสุริยันว่า5 ทุ่มจะย้อนกลับมาใหม่มาทำไมครับชมเฉลาหลบสายตาลงต่ำขณะอ้อมแอมตอบเพื่อกำหนดวันแต่งงานมั่นกันมานานเท่าไหร่แล้วครับ2 เดือนค่ะผมได้ยินว่าคุณเป็นเลขานุการินีของสุริยันด้วยจริงไหมค่ะ ชายร่างเล็กสวมแว่นหนาเตอะถือกระเป๋าแบบที่นายแพทย์ใช้กันทั่วไปก้าวเข้ามาในห้องแล้วบอกกับมนัสว่า
ผมตรวจศพเสร็จแล้วพอจะบอกได้ไหมตายเมื่อไหร่ไม่เกิน 4 ทุ่มครึ่งขอบคุณมากผมกลับโรงพยาบาลก่อนนะเชิญครับ
เมื่อแพทย์ตำรวจคล้อยหลังไปแล้วร้อยตำรวจโทเจ้าของท้องที่ก็โผล่เข้ามารายงาน ผู้กองพิสูจน์หลักฐานกำลังถ่ายรูปศพกำลังตรวจหาหลักฐานในห้องเกิดเหตุครับ
ดีมาก
เขายื่นกระดาษแผ่นหนึ่งพร้อมพวงกุญแจให้มนัส ผมพบในลิ้นชักโต๊ะทำงานผู้ตายครับ มนัสรับมาอ่านข้อความในกระดาษแผ่นนั้นจนจบจึงเงยหน้าขึ้น
สำเนาพินัยกรรมสุริยันมอบให้สำนักงานทนายความสมมาตรและเพื่อนเป็นผู้ร่างมีข้อความระบุว่าแบ่งทรัพย์สินส่วนตัวทั้งหมดให้คุณโฉมเฉลาและคุณจันทิลาคนละครึ่งเมื่อเขาเสียชีวิตลงทำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะผมถาม2 เดือนมานี่เอง
ฉันทราบดีค่ะเพราะสุริยันเคยให้ดูในวันมั่น
จันทิลารู้ไหม
มนัสซักคงทราบแล้วมั้งคะ
คุณสงสัยว่าใครเป็นคนฆ่าคู่มั่นคุณ
เธอเม้มปากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงส่ายหน้า ไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ มนัสชูพวงกุญแจที่มีอยู่5 ดอกด้วยกันให้โฉมเฉลาดูพลางถาม
นี่ของใครครับ
สุริยันค่ะ
แน่ใจนะ
ฉันจำได้ ผมขอกุญแจพวงนั้นมาพิจารณาดูก็รู้ว่าในจำนวนนั้นมีอยู่ลูกหนึ่งซึ่งรูปร่างของมันผิดแผกแตกต่างจาก4 ดอกเพราะคนละยี่ห้อกันด้วยจึงลุกขึ้นยืนพร้อมกับพูดกับมนัสว่า
กูอยากสำรวจบ้านนี้ให้ทั่วสงสัยอะไรวะนิดหน่อยเอาเลย
ผมถือพวงกุญแจเดินออกจากห้องรับแขกไปทดลองไขประตูทุกบานพบว่าไอ้ดอกที่รูปร่างแปลกประหลาดนั้นใช้ไขอะไรไม่ได้เลยนอกจากนี้ยังพบห้องเล็กด้านหลังของตัวตึกมีเครื่องฉายภาพยนตร์ขนาด8และ16มิลลิเมตรตั้งคู่กันอยู่โต๊ะกลางจอสำเร็จรูปแขวนที่ฝาผนังด้านหนึ่งแต่น่าประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งที่เมื่อค้นดูจนทั่วกลับไม่พบฟิล์มภาพยนตร์แม้แต่ม้วนเดียว ผมเก็บข้อสงสัยเหล่านี้ไว้ในสมองเพื่อหาทางคลี่คลายให้กระจ่างแจ้งเพราะมันอาจเป็นประเด็นสำคัญต่อการฆาตกรรมครั้งนี้ก็ได้ หลังคืนพวงกุญแจไขปริศนานั้นให้มนัสแล้วผมก็ขอตัวกลับไปนอนพักผ่อนปล่อยให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานทำหน้าที่ค้นหาร่องรอยลายนิ้วมือของคนร้ายในที่เกิดเหตุกันตามลำพัง ขณะก้าวขึ้นรถที่จอดหน้าตึกพวกนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายนครบาลและกองปราบมาถึงแล้วต่างก็พากันขึ้นบนตึกโดยไม่ทักทายผมแม้แต่คำเดียวคนกำลังมีอำนาจวาสนาก็อย่างนี้แหละครับคิดว่าตัวอาตมานี้เป็นเทวดาจากฟากฟ้าลงมาจุติในเมืองมนุษย์ดวงตกเมื่อไหร่ละมึงถึงจะรู้สึกไอ้ของพันนี้มันบ่แน่หรอกนาย กริ่งโทรศัพท์ดังเป็นจังหวะติดต่อกันหลายครั้งปลุกผมให้ลืมตาด้วยความเกียจคร้านพลางนึกด่าคนโทรในใจแต่เมื่อชำเลืองดูนาฬิกาบนโต๊ะหัวเตียงนั่นแหละจึงกระวีกระวาดลุกขึ้นเพราะมันบอกเวลา 4 โมงเช้ากับ 15 นาทีแล้วเปิดประตูห้องออกไปก็พบไอ้จ่องเด็กรับใช้ในบ้านยืนยิ้มเพลอยู่หน้าห้อง สารวัตรมนัสจะพูดกับคุณครับมันรายงานผมตรงดิ่งไปที่บาร์เหล้าคว้าหูโทรศัพท์กงจักรพูด
เพิ่งตื่นเหรอวะ
เออมีอะไรคืบหน้า
มาคุยกับกูที่กองปราบ
เท่านั้นเหรอ
เออเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ถึงชั่วโมง แล้วผมก็มาปรากฏตัวต่อหน้าสารวัตรแผนก2กองกำกับการ2กองปราบปรามในห้องทำงานที่อบอวลไปด้วยไอเย็นจากเครื่องปรับอากาศ
กูนัดคุณชิงเชามาสอบปากคำ
มนัสบอก
อย่าให้มึงได้ฟังด้วยเพื่อช่วยกันซัก
เอกสิทธิ์
นั่นลำดับต่อไป
ชิงเชามาแล้วเหรอมนัสพยักหน้า
เออกำลังคุยกับผู้การหมอนี่เส้นแข็งหน่อยเว้ยกูรู้เพราะอย่างนี้ถึงเรียกมึงมาประกบ
มีเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้น3 ครั้งก่อนที่ใครคนหนึ่งจะผลักเปิดเข้ามาเขาเป็นชายสูงอายุร่างล่ำสันแสดงว่าเป็นนักกีฬาเต็มตัวแต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ราคาแพง สวัสดีครับสารวัตรเขาพงกหัวเล็กน้อยเชิญนั่งครับมนัสผายมือไปยังเก้าอี้ว่างนี่กงจักรสิงห์เพชรนักสืบเอกชนที่มาช่วยคลี่คลายคดีนี้ครับ ชิงเชายิ้มให้ผมก่อนพูด ได้ยินชื่อเสียงมานานเพิ่งเห็นตัวจริงเดี๋ยวนี้เองเช่นเดียวกันครับคุณทราบแล้วใช่ไหมว่าคุณสุริยันถูกคนร้ายฆ่ามนัสเริ่มงานทันที ผู้บังคับการเล่าให้ผมฟังแล้วครับผมจำเป็นต้องสอบคุณเพราะในบ้านนั้นในคืนเกิดเหตุเอาเลยครับเอาเลย ผู้ตายเชิญคุณไปรับประทานอาหารเนื่องจากอะไรครับ เพื่อขอให้ผมต่อสัญญาจ้างเหมาโฆษณาผงซักฟอกของผมในปีต่อไปมนัสเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ ช่วยเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่คุณไปถึงกระทั่งกลับอย่างละเอียดทีสิครับ แล้วเขาก็บรรยายเรื่องราวทั้งหมดซึ่งตรงกับคำให้การของโฉมเฉลาไม่มีผิดมนัสพยักหน้าด้วยความพอใจก่อนเอ่ยออกมา ขอบคุณมากและต้องขออภัยที่รบกวนเวลาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรจะให้ผมช่วยอะไรอีกก็บอกคุณขับรถไปส่งคุณโฉมเฉลาที่ไหนผมถามบ้าง บ้านของเธอคุณติดต่อธุรกิจกับคุณสุริยันมานานแล้วเหรอครับ2 ปีเข้านี่แล้วเรียบร้อยดีไหมครับไม่บกพร่องทำให้ประชาชนนิยมผงซักฟอกของผมมากขึ้นเป็นลำดับก็หมายความว่าไม่เคยผิดพ้องหมองใจกันเลยเขาพยักหน้าใช่ เคยทราบบ้างไหมครับมีใครเป็นศัตรูกับสุริยัน ไม่ทราบเรื่องนี้ไม่ทราบจริงๆขอรบกวนเพียงเท่านี้ครับ เมื่อชิงเชากลับไปแล้วมนัสถอนใจเฮือกใหญ่ ไม่ได้อะไรคืบหน้าเลยผมขยับจะลุกขึ้นก็พอดีตำรวจในเครื่องแบบพาชายคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่เข้ามาในห้องแล้วรายงาน คุณเอกสิทธิ์ที่สารวัตรสั่งคุณเอกสิทธิ์ที่สารวัตรสั่งให้ผมไปตามตัวครับ มนัสยิ้มให้ชายผู้นี้เชิญนั่งเขาย่อนตัวลงบนเก้าอี้ว่าง ได้ข่าวว่าสุริยันถูกฆ่าตายเหรอครับเสียงเขาเอ่ยขึ้นใครบอกคุณมนัสถามก็ตำรวจคนที่ไปตามผมรู้สึกยังไงไม่ได้ข่าวนี้ตายซะได้ก็ดีไอ้คนเฮงซวยมนัสหลีตาทำไมไปว่าเขาอย่างนั้นก็สารวัตรลองคิดดูสิครับฐานะที่ผมเป็นหุ้นส่วนในบริษัทถึง 25% แต่มันกีดกันไม่ให้ผมได้พบพ่อค้ารายใหญ่ที่มอบหมายให้เราทำโฆษณาเพราะอะไร เอกสิทธิ์ขบกรามแน่นก่อนตอบใครจะไปรู้ล่ะครับเมื่อคืนก็เหมือนกันมันรีบไล่ผมกลับที่เห็นผมกำลังคุยกับคุณชิงเชา เขาคงคิดว่าคุณเมาละมั้งผมแย้งไม่จริงครับข้าวก่อนก็ทีหนึ่งตอนมันเดินทางไปเมืองนอกมีลูกค้ารายใหญ่มาติดต่อเรื่องโฆษณาสินค้าผมก็ต้อนรับแทนแต่พอมันกลับมารู้เรื่องเขาก็ด่าผมใหญ่หาว่าเสือกนานหรือยังผมถามสัก6 เดือนมานี่เองทำไมเขาโมโหคุณไม่รู้ครับทั้งที่ผมก็รับรองเหมือนอย่างที่มันเคยทำเช่าบ้านพักตากอากาศหาสาวๆไปปฏิบัติทำเหมือนทุกอย่างคุณใช้เงินมากกว่าเขามั้งไม่ใช่อย่างนั้นผมจ่ายน้อยกว่าครั้งก่อนด้วยซ้ำมนัสจุดบุหรี่สูบพ่นควันโขมงแล้วแย่งผมถาม
ทำไมคุณจึงคิดแยกทางกับสุริยันทั้งๆที่กิจการก็เจริญรุ่งเรืองก็เพราะมันเป็นคนมีลับลมคมในตลอดเวลาสิครับเวลาหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองมันอาศัยบริษัทเป็นเครื่องมือด้วยวิธีไหนผมถามผมกำลังศึกษาอยู่พอดีแต่เท่าที่รู้คือมันจับพ่อค้ารายใหญ่ของเมืองไทยไว้ในมือมันเกือบหมดสิ้นยอมจ่ายค่าโฆษณาให้มันเพิ่มขึ้นทุกปีด้วยความเต็มใจก็ดีนะสิผมสอดมันก็ทำให้บริษัทคุณมีรายได้สูงขึ้นใครจะยืนยันล่ะครับว่ามันลงบัญชีตรงตามจำนวนที่ได้มาก็ไม่เห็นยากนี่ตัวเลขเหล่านั้นก็ปรากฏในต้นขั้วใบเสร็จรับเงินเอกสิทธิ์ยิ้มเยาะ <laughs> อย่าลืมสิครับคนเขียนใบเสร็จคือโฉมเฉลาซึ่งเป็นทั้งเลขานุการและคู่หมั้นของมันนะครับอาจตกลงกับลูกค้ายังไงก็ได้โดยปิดบังไม่ให้หุ้นส่วนคือผมนี่แหละรู้ความจริง ใครเป็นคนถือกุญแจสำนักงานมนัสซักบางผมและโฉมเฉลาครับเขาหยิบลูกกุญแจพวงที่ยึดมาเมื่อคืนนี้ชูให้เอกสิทธิ์ดู นี่ใช่ไหมเอกสิทธิ์สั่นหัวไม่ใช่ครับ เสียงเคาะประตูดังขัดจังหวะแล้วคนเคาะก็โผล่เข้ามาเขาคือร้อยตำรวจโทเจ้าของท้องที่ผู้รับผิดชอบคดีนี้นี่เองเมื่อทำความเคารพมนัสแล้วเขารีบรายงาน ผมเพิ่งกลับจากกองพิสูจน์หลักฐานครับได้ความว่าไงมั่งเขาชำเลืองมองเอกสิทธิ์แวบหนึ่งก่อนตอบ ลายนิ้วมือที่ติดอยู่บนพระพุทธรูปที่ใช้เป็นอาวุธตีศีรษะผู้ตายกับลายนิ้วมือบนแก้วเหล้าเดอะเมนเทเป็นบุคคลเดียวกันครับ งั้นหมายความว่าใช่ครับคุณจันทิลาน้องสาวคุณสุริยัน มนัสดีดนิ้วเปาะ บนพระพุทธรูปมีรอยนิ้วคนอื่นอีกหรือเปล่าไม่ปรากฏเลยครับคดีนี้ก็สิ้นสุดสักที กล่าวจบมนัสล้วงหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กออกจากกระเป๋าเสื้อเครื่องแบบที่สวมอยู่แล้วฉีกกระดาษแผ่นหนึ่งให้ร้อยตำรวจโทผู้นี้พร้อมทั้งสั่ง รีบตะครุบตัวจันทิลาตามที่อยู่นี้ไปควบคุมไว้ที่โรงพักเดี๋ยวนี้แล้วบอกสารวัตรคุณด้วยว่าอีกสักครู่ผมจะตามไปร่วมสอบปากคำด้วยครับ ผมเงยหน้าขึ้นมองเพดานพลางใช้ความคิดอย่างหนักก่อนบอกมนัสว่ากูไปแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวสิผมลุกขึ้นยืนพร้อมดูเวลาที่ข้อมือไม่ได้เว้ยกูนัดลูกความไว้เอางั้นก็ตามใจถ้ามีอะไรคืบหน้าแล้วกูโทรไปบอกให้รู้ เอางั้นก็ตามใจแต่ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวกูโทรไปบอกให้รู้โอเค เมื่อออกจากห้องนั้นผมรีบสาวเท้ายาวๆไปยังโต๊ะเวรบริการแล้วขออนุญาตใช้โทรศัพท์จากนายตำรวจคนหนึ่งที่ก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือพิมพ์รายวันอย่างขมักเขม้นพอหมุนหมายเลขที่ต้องการจนครบ6ตัวก็ได้ยินเสียงเรียก 2-3 ครั้งก่อนมีคนมารับสาย หอพักราชประสงค์ค่ะ ขอพูดห้องเบอร์ 7หน่อยครับกรุณาคอยสักครู่ค่ะ มีเสียงเสียบสวิตช์เครื่องพ่วงก่อนได้ยินสัญญาณเรียกดังเป็นจังหวะสั้นๆครูใหญ่ก็มีเสียงถามมาตามสายใครพูดคะกงจักรวันนี้จะมาหาจี๊ดไหมรีบออกจากห้องพักไปพบผมที่โรงแรมฉิมพลีห้องหมายเลข13ทางปลายสายนิ่งเงียบไปพัก มันเรื่องอะไรกันทำตามที่ผมบอกด่วนจีสำคัญนักเหรอคะยิ่งกว่าเกิดสงครามโลกอีก
<laughs> ค่ะจี๊ดจะไปเดี๋ยวนี้ผมวางหูโทรศัพท์ลงแล้วออกจากกองปราบปรามไปนอนรอผู้หญิงคนนี้ในห้องโรงแรมที่นัดหมายกันเมื่อครู่ไม่ถึง15นาทีเธอก็หมุนลูกบิดประตูเดินเข้ามาพร้อมทั้งบ่นเร่งซะจนเขียนคิ้วทาปากไม่ทันผมทำตาเจ้าชู้แค่นี้ก็สวยแล้วนะเธอนั่งลงบนเตียงใกล้ๆผมมีอะไรคะสุริยันตายแล้วเมื่อคืนนี้เองฮะใบหน้าเธอซีดเผือดขณะยกมือขวาทาบอก ตอน4 ทุ่มคุณยังจอดรถหน้าบ้านพี่ใหญ่รอจี๊ดเอาพระเข้าไปให้เขานี่นาก็ใช่แล้วต่อจากนั้นเราก็เธอเอื้อมมือมาอุดปากผมอย่าพูดถ้าผมไม่ต้องขับรถพาจี๊ดไปร้องเพลงที่วัดระฆังแล้วตกลงรับจ้างคุ้มกันสุริยันแล้วก็เขาไม่ตายแน่ จันทิลายกมือทั้งสองปิดหน้าพลางสะอึกสะอื้นอย่าเสียใจเลยนะคราวจะถึงคาดก็เป็นอย่างนี้แหละโธ่เห็นหน้ากันอยู่หลัดๆตอนเอาพระพุทธรูปเข้าไปให้จี๊ดทะเลาะอะไรกับพี่ เธอเช็ดน้ำตาด้วยกระดาษทิชชู่ที่หยิบออกจากกระเป๋าถือแล้วเชิดหน้าขึ้น ไม่อยากเล่าให้ฟังเลยจำเป็นมากเพราะอะไรตำรวจสั่งจับจี๊ดข้อหาฆ่าพี่ชายในตาทั้งคู่ของจันทิลาเบิกโพลงบ้าเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ขอให้หลบอยู่ในโรงแรมอย่าออกไปปรากฏตัวข้างนอกเป็นอันขาดจนกว่าจะคลี่คลายคดีได้จี๊ดต้องไปร้องเพลงนี่นาก็โทรไปลาสัก3 วันสิค่ะอยากรู้ความจริงว่าเป็นยังไงจะให้เริ่มต้นตรงไหนล่ะคะผมดึงตัวเธอเอนลงบนเตียงก่อนย้ำคำถามเดิมทะเลาะกับสุริยันเรื่องอะไรก็เห็นแต่เงินท่าเดียวมีอย่างที่ไหนจะให้จี๊ดไปรับรองลูกค้าคนสำคัญที่ว่าจ้างบริษัททำโฆษณาปีนี้เพื่อจะขอต่อสัญญาอีกปีหนึ่ง ลูกกระเดือกผมเต้นขึ้นลงนายชิงเชาไม่ใช่ค่ะคนอื่นรับรองแบบไหนจันทิลาหยิกผมทำเป็นโง่ไปได้เข้าใจละอย่างที่เราบ้ารู้แล้วยังจะพูดอีกที่ไหนบังกะโลชายหาดพัทยาจี๊ดก็เลยด่าเอาว่างั้นค่ะลูกค้าคนนั้นเป็นใครเขาไม่ยอมเอ่ยชื่อเขาบอกแต่เพียงว่าเป็นนายธนาคารและเจ้าของบริษัทหลายแห่ง ผมพยักหน้าช้าๆจี๊ดรู้รายละเอียดธุรกิจพี่ชายดีแค่ไหน เวลาเขาเดินทางไปต่างประเทศเขาเคยให้จี๊ดช่วยดูแลบริษัทแทนครั้งหนึ่งเมื่อปีกลายทำหน้าที่อะไรควบคุมการรับจ่ายเงินค่ะเพราะเขาไม่ไว้ใจเอกสิทธิ์เอ้าแล้วฉมเฉลายังไม่ได้เข้ามาทำงานค่ะตอนนั้นพบอะไรผิดสังเกตบ้างหมายถึงเรื่องเงินเหรอคะใช่รายรับรายจ่ายก้อนใหญ่นอกเหนือไปจากที่บริษัทควรได้หรือเสียมีไหม เธอนิ่งอยู่ครู ไม่มีค่ะนึกดูให้ดี อ๋อมีแปลกอยู่รายหนึ่งแต่ก็ไม่มากมายนักผมหูพึ่งทันทีแปลกอะไรครับมีคนส่งใบเสร็จค่าเช่าบ้านมาเก็บเงินโดยอ้างว่าพี่เป็นผู้ทำสัญญาเช่าบ้านหลังนี้มาปีหนึ่งแล้วสำหรับเอาไว้รับรองลูกค้าละมั้งจันทิลาส่ายหน้าไม่ใช่หรอกค่ะเพราะเอกสิทธิ์ไม่รู้เรื่องเลยเอ้าแล้วจี๊ดจัดการยังไงก็ต้องจ่ายสิคะพอพี่กลับมาจี๊ดก็มอบใบเสร็จให้แต่ก็ไม่เห็นเขาพูดอะไรรับไปก็ใส่กระเป๋าหน้าตาเฉยมันก็ต้องเช่าไว้กกอีหนู เธอสั่นหัวเป็นไปไม่ได้บ้านตัวเองมีทั้งหลังและอยู่คนเดียวด้วย ผมนึกถึงลูกกุญแจปริศนาในพวงที่มนัสยึดไว้ขึ้นมาได้จึงพรวดพราดลุกขึ้นพลางถามจันทิลาว่า บ้านหลังนี้อยู่ที่ไหนเธอชี้แจงให้ฟังจนผมแน่ใจว่าไปถูกแน่จะไปไหนคะรออยู่นี่นะเหงาจะตายไม่นานหรอกนะห้ามออกไปเพ่นพ่านข้างนอกจำไว้ค่ะมีคนมาเคาะประตูอย่าเปิดรับไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นถ้าเผื่อเป็นคุณล่ะผมจะโทรเข้ามาบอกก่อน นึกว่าเธอจะปล่อยไปง่ายๆหรอครับเปล่าเลยจันทิลาโผล่เข้ากอดคอผมแน่นแล้วจูบแก้มฟอดใหญ่พลางบอกว่าอย่าเพิ่งไปค่ะผมมีธุระอย่าเพิ่งไปไม่รักจี๊ดแล้วเหรอผมกลืนน้ำลายลงคอเอือกเบอร์เลอใครบอกงั้นต้องอยู่ด้วยกันอีกสักชั่วโมง กล่าวจบเธอก็รูดซิปเปื้องกระโปรงออกมากองไว้ปลายตีนเตียงเล่นปลุกใจเสือป่ากันอย่างนี้ใครจะทนไหวผมรีบถอดเสื้อแก้กางเกงแล้วพาจันทิลาขึ้นสวรรค์ชั้น7ท่ามกลางไอเย็นจากเครื่องปรับอากาศซึ่งตลบอบอวนไปทั่วห้อง กงจักขาเธอคลางเสียงกระเส่าจีรักคุณมากมากผมพลิกตัวลงนอนตะแคงไม่จริงมั้งสาบานให้ก็ได้จี๊ดควรเลิกร้องเพลงตามไนท์คลับสักทีเพราะอะไรคะนอนดึกทุกคืนทำให้แก่เร็ว จันทิลาลูบคลำขนหน้าอกผมเล่นขณะถามแล้วคุณจะให้จี๊ดประกอบอาชีพอะไรสุริยันทำพินัยกรรมแบ่งสมบัติให้จี๊ดกับฉมเฉลาคนละครึ่งผมคิดว่าควรเอาส่วนแบ่งที่ได้มาเปิดร้านขายอาหารดีกว่า <laughs> พินัยกรรมนั้นเก๋ค่ะฮะอะไรกันผมจ้องหน้าเธอก็ผมเห็นกับตานี่นะว่าถูกต้องตามกฎหมายพี่เขาทำขึ้นเพื่อหลอกนางนั่นฮะยังไงคืออย่างนี้ค่ะจันทิลาชี้แจงหลังทำพินัยกรรมฉบับนี้แล้ววันรุ่งขึ้นพี่ก็ทำใหม่โดยระบุว่ายกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้จี๊ดคนเดียว ผมขมวดคิ้วไปทำที่ไหนสำนักงานทนายความสมมาตรที่เดิมนั่นแหละค่ะ ชมเฉลาไม่ระแคะระคายจันทิลาส่ายหน้ามันฉลาดน้อยไปหน่อยและพี่สั่งจี๊ดไม่ให้บอกใครด้วยนั่นก็หมายความว่าคุณสุริยันทำพินัยกรรมฉบับแรกด้วยความจำใจคงเป็นอย่างนั้นละมั้งผมก้าวลงจากเตียงรีบแต่งตัวพลางบอกจันทิลาว่าอยู่นี่นะอย่าออกไปไหนเด็ดขาดค่ะกลับมาเร็วๆนะ